สวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งห่วงการเทียบสิ่งใดได้ ประหนึ่งพบรักทรงคุณแสนยิ่งใหญ่อาคมกายใจพ้นเพราะเธอร้าวรอนจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอาลัยเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ จะเสื่อมสูญหมดความวิบูลย์วิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีใสใจไม่เปลี่ยนใจปอง จะเฟื่องฟูอยู่บังลังสีทองคงมุ่งประสงค์สองครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สมสารครองสุขนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอาลัยเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ ขอบคุณค่ะ ข้างๆบิวสนุกมากเลยนะคะข้างหลังเงียบเงียบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ร้อนเลยค่ะแต่ว่าเหงื่อไหลเต็มเลยนะคะ แฟนเพลงน่ารักมากนะคะส่งเสียงตลอดเลยนะคะยิ่งเป็นด้านข้างนะคะยิ่งยิ่งส่งเสียงดังเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ จำได้ค่ะเราเคยไปเจอกันที่วัดทับกระดานนะครั้งแรก ขอบคุณค่ะ หนูหนูคิดหนูหนูให้พี่เขาเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาอ่ะอยู่ไกลมากแต่ว่าพี่เขาขับรถนะคะจริงๆอะไรนะคะ อยู่แค่ชลบุรีเอง ใกล้ๆนะคะพี่เขาบอกอยู่ใกล้ๆถ้าใจมันรักนะคะเขาบอก นครปฐมก็แค่ปากซอยใช่ไหมคะโอ้เยี่ยมเลยขอบคุณมากนะคะ วันนี้มีกล้องไหนบ้างคะมี มีแม่ป๊อกนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็มีพ่อหมูนะคะสวัสดีค่ะพี่แมงกะบี้อยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะคุณลุงสมพรมามาค่ะอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะมีช่องอันนี้ช่องไหนอะคะ โยหมูกรอบ โย อร่อยเลยนะคะ เอาซะหนูหิวเลยนะคะที่โต๊ะนั้นมีอะไรกินบ้างอะคะ <laughs> ส่งมาให้หนูบ้างนะคะ คนยืนบนเวทีหิวหิวนะคะ อ่าแล้วก็ขอบคุณทีมงานหลังบ้านหนูนะคะ ทีมงานไลฟ์สดหนูนะคะ ขอบคุณมากๆ นำทีมโดยพี่เจี๊ยบนะคะ แล้วก็ฝากแม่ๆนะคะ พ่อๆทุกๆคนนะคะ เข้าไปที่ช่องนะคะ ต้นข้าวสุปรียา Official นะคะ ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ อี พี สองของอาสุปรียามหาลาภนะคะกำลังจะออกเร็วๆนี้นะคะ อดใจรอสักนิดนึงนะคะ ได้พบกับความสนุกแน่นอน เพราะว่าพ่อพ่อแม่ที่ดู อี พี หนึ่งไปนะคะเขาก็เรียกร้องว่า อี พี สองจะมายังลูกเมื่อไหร่จะออกนะคะ เพราะว่าความสนุกมันล้นใช่ไหมคะ อยากจะดูต่อ อ่าดูดู อี พี แรกก็ดูย่าหนูพูดไปก่อนนะคะ อี พี สองหนูจะได้พูดบ้างแล้ว <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทางช่องของหนูค่ะ อ่าฝากเพลงเพราะๆสักหนึ่งบทเพลงค่ะ พ่อแม่แม่จ๋า อ่าตบมือให้พี่ชุดชมพูข้างหลังหน่อยจ้า เพราะว่าเขาคนละทีมกันใช่ไหมคะ พี่พี่ทีมเดียวกันไหมคะ คนละทีมนะคะ คนละทีม ทีมพี่ชื่ออะไรคะ
จิรบุตรแดนค่ะ
โอ้ธีรบุตรแดนนะคะ มีงานค้างคาได้หากันได้นะคะ เมื่อกี้หนูโมโหมาก หนูรู้สึกโกรธมากจนร้องเพลงไม่เพราะหรือยังไงไม่รู้นะคะ พี่ๆที่ยืนตรงนี้ค่ะ ถ่ายหยิบกล้องขึ้นมาหนูก็เตรียมยิ้มให้เลยใช่ไหมคะ ฉีกยิ้มให้เลย ถ่ายแดนเซอร์ค่ะ โอ้โห ไอเราก็อุตส่าห์ยิ้มนะคะ หนูหนูเสียใจมาก ฉีกยิ้มแบบหนูตั้งใจยิ้มให้กล้องพี่เขานะคะ พี่เขาหันไปถ่ายแดนเซอร์ค่ะ พี่ๆแดนเซอร์สวยเกินไปแล้วนะคะ ใส่วันหลังหนูต้องใส่วันหลังหนูขอใส่ชุดแบบพี่แดนเซอร์เขามั่งได้ไหมคะ ตบมือนี่คือถ้าหนูใส่มาแล้วก็ด่าหนูใช่ไหมคะ หนูก็จะโดนดุไงคะ ไม่ไม่ใส่นะคะไม่ใส่ วันนี้ก็ใส่เสื้อทีมฟุตฟุตบอลพลังการมานะคะ โปรโมททีมบ้านเกิดหนูหน่อยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ไม่ว่าหนูนะคะ งานอื่นก็จะแต่งชุดแบบว่าเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ สาวนครชัยศรีค่ะ